เจมส์กาดร่วมฟินโมเมนต์พิเศษเปิดตัว อี พี แรกในงาน Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก First Day แจกโมเมนต์ฟินกระจายในงานเปิดตัวซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก ช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group กับงาน Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก First Day งานนี้ได้แฟนคลับที่เราเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่า พนักงานใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนผ่านการร่วมสนุกลงทะเบียนลุ้นรับบัตรเข้า รับชม อี พี หนึ่ง ก่อนใครพร้อมกระทบไหล่นักแสดงจากซีรีส์เรื่องนี้ นำโดยเจมส์เพรสคอต กาดพลอยสุภา นิกกัก แฟ้มตนุภัทร แซกณัฐพัฒน์ คินอานาคิน เพิร์ดณภัทร มาร์คธีรศักดิ์ และซาร่าสรันรักษ์ งานนี้ได้รับเกียรติจากสกุลการจิรอิสราเมธ Head of Sales Media Sales Marketing ช่อง แปด คุณอคิรากร อิกิติสิริ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจวิว วิว ประเทศไทย คุณอรรถสิทธิ์ บูรณธีรกิจหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมการค้าพร้อมด้วยผู้กำกับซีรีส์คุณรุ่งระดิษฐ์รุ่งอมรวานิชร่วมเปิดงานณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินชั้น สาม โรงภาพยนตร์ที่ สิบสี่ บรรยากาศในงานคึกคักไปด้วยแฟนด้อมของน้องๆนักแสดงที่รอมาให้กำลังใจ และเตรียมมาชม อี พี แรกของซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรักกันอย่างใจจดใจจ่อถึงเวลาเปิดตัวเริ่มต้นความฟินกับกาดพลอยสุภาที่มาโชว์เสียงร้องสุดละมุนในเพลง ภาพเก่าเพลงประกอบซีรีส์ในเรื่องนี้พร้อมสะกดทุกสายตาด้วยเสียงร้องของกาดที่อินแบบสุดๆบวกกับภาพในซีรีส์ที่ขึ้นจออยู่ด้านหลังทำเอาแฟนๆอินกันไปทั่วหน้าก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยเจมหนังหน้าโรงที่มีชื่อเสียงและสร้างตัวเองจากผลงานการรีวิว reaction หนัง ซีรีส์ละครเพลงต่างๆจนเป็นที่รู้จักมารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ พร้อมเชิญผู้กำกับคุณรุ่งระดิษฐ์รุ่งอมรวานิชผู้กำกับซีรีส์และแปดนักแสดงเจมเพรสคอตกาดพลอยสุภา นิกกัก แฟ้มตนุพัฒน์ แซกณัฐพัฒน์ คินอานาคิน เพิร์ดณภัทร มาร์คธีรศักดิ์ และซาร่าสรันรักษ์ขึ้นพูดคุยถึงเรื่องราวความน่าสนใจของซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก ขั้นตอนการทำงาน รวมไปถึงเรื่องราว exclusive สนุกสนุก เบื้องหลังการถ่ายทำเรียก feeling ความน่าสนใจ ก่อนที่จะไปรับชมซีรีส์ใน อี พี หนึ่ง พร้อมกันครั้งแรกงานนี้หนุ่มเจมส์เพรสคอตขอโชว์เสียงละมุนในเพลงไม่ขออะไรอีกเลยอีกหนึ่งบทเพลงในซีรีส์เป็นการเพิ่มระดับความฟินก่อนที่จะไปรับชม อี พี หนึ่ง พร้อมกันเรียกว่าตลอดระยะเวลา ห้าสิบ นาทีที่ซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรักขึ้นฉายบนหน้าจอเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้เรื่อยๆ พร้อมในช่วงสุดท้ายที่นักแสดงทั้ง แปด คนมาบอกเล่าความรู้สึกหลังชมซีรีส์จบ และถือโอกาสนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตาม ให้กำลังใจกับผลงานที่พวกเขาภาคภูมิใจทิ้งท้ายด้วยความน่ารักของแก๊งนักแสดง ด้วยการอ้อนให้ติดตามซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก ต่อจนจบครบ สิบสอง อี พี ปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปเก็บโมเมนต์ประทับใจบนเวที พร้อมด้วยการ hi bye ส่งแฟนๆทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเดินทางกลับบ้านอย่างอิ่มเอมใจ สามารถติดตามได้ในซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรักได้ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง แปด กดเลข สองเจ็ด รับชมย้อนหลังได้ที่วิว International Fandom รับชมผ่านกากาโอลาล่าพร้อมติดตามทุกความเคลื่อนไหวของซีรีส์ ได้ทาง Facebook X TikTok Instagram ไทยแปดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bad Guy My Boss First Day เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bad Guy My Boss เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ้านายร้ายรัก